บาปได้แก่ผู้ทำ กรรมได้แก่ผู้ก่อ พิมพ์ ถึงแม้ว่าพิมพ์จะชั่วขนาดใดบ้านไหนก็ตามสร้าง แต่ว่าพิมพ์ก็ยังเป็นน้องสาวของพี่ เป็นสายเลือดเดียวกัน
ลูกหลา
กลับมาเอาหลานเนาะ ไปอยู่กับอ้าย
ขอให้พิมพ์โชคดีเด้อพิมพ์เด้อ
ไอ้คำหอม อมค่ะ ดูแลเจ้าของให้ดีนะแม่ อีหลาก็เป็นคนหูผู้ดีเด้อลูกเด้อ จ้า
บ๊ายบายพิมพ์
ไอ้คำหอมขอให้คำหอมมีความสุขหลายๆเด้อไอายเด้อ
โชคดีเด้อพี่นางเด้อ
บ๊ายบาย
ไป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 จานพากลับบ้านกลับเพื่อนเจ้าสา
นา ขอบคุณหลายๆนะนาเด้อ
ครับพ่อลุง
หน้าดวงใจ อย่ามาหนีผมรู้นะ
มาจังใดพ่อลุง
เจ้าเป็นคนดีนะ ดูแลเอาคำหอมให้ดีนะนาเด้อ
พ่อลุงก็คือกัน
น้องสาวข่อยบ่ดีเอง
ดูแลยายพิมพ์เด้อ
จังใดก็ ข่อยก็สิเอาน้องสาวข่อยไปอยู่น้ำ
จังใดดวงใจฝากยายพิมพ์ในเด้อพ่อลุงเด้อ
สีดีสีซัวก็คือน้องสาวของข่อยนาเอ้ย
เบิ่งแย่งกันเอา
แม่ครับ แม่บุญกองครับ ผมกราบขอโทษแม่บุญกองหลายเด้อแม่เด้อ
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังฟ้าวพากันกลับซะ
ที่ล่วงเกินแม่ ทุกสิ่งทุกอย่าง ขอบคุณหลายแม่ น้องสาวผมบ่ดีเองแม่ ไปลาปะ ไปอยู่บ้านน้ำอายเนาะ
คำหอม
ลาเนาะ
แม่ ผมสงสารคิมแต่พิม
คำหอม
ฮักห้ามใจนะไอ้เอ้ย
พ่อเรา
อำค่าก็คือกัน
ลูกบ่ต้องไปคิดหยังหลาย
ค่ะ
บ่ต้องห้องบ่ต้องให้
ดอก คนที่ดี สมควรสิได้เป็นลูกเป็นเมียของคำหอมสมกับคำหอมน่ะเป็นคนดี ก็คือดวงใจจังใดล่ะลูก ลูกบ่ต้องไปคิดอีหยังมากมาย
เศร้าห้องเศร้าไห้ซะลูกหลาน
ไอ้คำหอม
ต่อแต่นี้ไปคำหอมก็สิตามใจแม่ทุกสิ่งทุกอย่าง
บ่จำเป็นต้องตามใจแม่ดอกลูก ขอให้ลูกนะทำแต่สิ่งดีๆ แม่ก็ภูมิใจเลยล่ะคำหอม
ดวงใจ
ว่าจังใดคำหอม
ต่อไปนี้นะ เจ้าจะได้เป็นแม่ของอำคา หวังว่า ดวงใจนะ คือสิหักอำคา แบบลูกจริงๆเนาะ ยังไงกับเบิงอำคาให้ดีเด้อนะเด้อ
ดวงใจสิทำหน้าที่นี้ให้ดีที่สุดได้คำหอมเด้อ
ดวงใจ
ดวงใจสิฮักอำค่าคือลูกคือเต่าอีหลีของดวงใจ สิบ่สิทำหน้าที่แม่แทนเอ่ยพิมพ์เล่าบ่ให้ขาดตกบกพร่องเด้อไอ้คำหอมเด้อ
สั่นตัว
แม่
มันจากสิแม่นหลานสาวของแม่เนาะ
แต่ว่า คำหอมได้ยิน
บักโย
บักโยมันจมว่าอยากได้เมียว่าซั่นว่า
อยากได้เมีย
ไอ้คำหอม
เสียมันไปเอาผู้ใดล่ะแม่
อีคำแพงมันก็ว่ามันอยากได้ผัวคือกันเด้ไอ้
ฮะ คำเพียงอยากได้ผัว
อีคำแพงก็ว่าอยากได้ผัวดิเดี๋ยวเห็นบ่มันบิดซ้ายบิดขวาอยู่นั่นน่ะ
ไอ้มันสิยากอีหยังซะนะ
หมูเจ้าเว้าหยังกันเดี๋ยวนี้หมูเจ้าเว้าหยัง
มันแม่นแล้วติแม่
มาหนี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 
กัน ไม่หยังอีกแล้วแม่
แม่มาดีใจเด้อลูกหล่ะ
ไม่หยังอีก
ที่ได้ไผ่ทั้งสองคนซะนี่
ให้ทั้งสองคนจังใด
ใส่ลูกแต่งงานกับคำแพง
สิได้ผัวแล้วบัดนี้
โอ้ยแล้วน้องสิว่าจังใด ผมบ่ทันได้คุยกันอยู่แม่เอา
ผัวแล้วสิผัวแล้ว
มันอยากได้ผัวอยู่แล้วแหมบ่ต้องไปคิดอีหยังมาก
ห่วยว่าจังสั้นติแม่
คำแพง
จ้าแม่ป้า แม่ป้า
อีหลาน
ว่ายังแม่ป้า
นับมือสิเท่าเข่าเท่าเข่าเท่าเข่าจะได้ลูกละ
คุณขาอ่อนก่อน
แม่ป้าอยากให้ได้ลูกได้ผัว
แม่ป้า
ป่านนี้
มีผู้มาเบิ่งมาแย่งสนิลูก
โอ้ยแม่ก็ได้เนาะ
ผู้ใดน้อ
ไอ้ฝากเจ้าในเรื่องใจเด้อ
พ่อไก่พ่อไก่พ่อไก่บินตกนี่ล่ะลูกหลาน ป้า สมกัน
จังไดแม่
สมกันคักแง่แต่ประเทศนี่
แม่ป้าอย่าว่าถั่ว
เอา บางนี่กินหลายอีนี่กินหน่อยต่อไปกระแบ่งกันเป็นคนละเครื่องกินท่อกันซะต่อหุ่นจังสีท่อกันน่ะแม่ลูก
โอ้ยเจ้าจะหยอกแห้งเลยแม่
แม่นข้อแม่บ่ล่ะ
แม่ ให้คอยเว้ากับน้องจักบาทเนี่ย
เอาคุยกันเบิ่งลูกคุยกันเบิ่ง
เพิ่น
ยังจะของ
เอา
เห็นบ่
มันสิอยู่น้ำกันได้บ่ล่ะแม่
อยู่ได้ตัวเนาะ
เพิ่น
แม่
เอา
เอาว่าเป็นแต่คำเดียวนี่ตี
เพิ่น
อุ้ยยังมาไกลๆไอ้เนี่ยคำแพงไอ้
คำแพง บอกกับเอี่ยคือบอกว่าอยากได้ผัวอยู่เนี่ย
อยากเว้าน้ำอย่ามาจกพุ่งกันได้แน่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 คือไว้แต่
เอา
เขินคือ
มึง
เอาคือว่าเออว่าสั่น
ดอกเพิ่น
ลานางเอ๋ย
มาเขินคือแท้มันบ่เคยเล่นสาวจะเทื่อนี่
ว่าจังไดล่ะไอ้
เจ้าตาตังลาง
แม่
คุ้มกี่ย่างคือสีใหญ่เนาะ โอ้ยข่อยอายได้อาย
เอาแล้วเลยโย
ที่อายเฮ็ดอีหยัง
พี่อยากจูงแขนเข้าห้องเด้
บ่ต้องอายดอก
ขอจับห้ำแหน่
เอา
ห้ำแหน่ห้ำแหน่ห้ำแหน่
โอ้โห อย่าหยอกไอ้แห้งไรล่ะ
ขอจับห้ำแหน่
เนี่ย
ห้ำแหน่ห้ำแหน่ห้ำแหน่
เอานี่มันเป็นเพลงดีล่ะ
ขอจับห้ำแหน่
บ่ต้องจับละกะสันเอาแปะมันแล้วโลด
แม่ป้า
แล้วจังไหนลูกล่ะ
ขันบ่คัด
บ่ต้องอายดอก
ขันบ่คัดบ่คืน
ตกลงโอเคชิกะแรตแม่นบ่ลูก
ขันบ่คัดบ่คืน แม่ป้าก็บ่ว่าหยังแม่นบ่
วิ ป้าแล้วพ่อใจเด้อเนาะ ไล่ลูกไผ่สองคน ป้าดได้ไผ่กับบ่ได้มาได้หลานสาวเจ้าของ มันละโชคดีกระดอกกระเดียนเนาะบ่ได้แต่งพ่อบาทแหม่
เอา
เอาจังสิซะ
บ่สิบ่แต่งให้ติแม่
ไปฉลองกัน
ไปฉลอง
บ่เคยกินเหล้าก็สิกินซะเด้บ่เคยกินเบียร์แม่ป้าก็สิกินโอ้ยภูมิใจหลายป้าลูก
โอ้ย
ปานนั่นติแม่
หลาป้า พาแม่เขาไปพักผ่อนไปหากินข้าว
เจ้าของ
ผู้นั้นอีกแล้ว
กินน้ำ ไปซื้อเหล้าซื้อเบียร์มาฉลองกันซะตัวลูก
อย่าจิ้มให้มันถึงมองเด้อ
ไปฉลองกันเนาะแม่เนาะ
เจ้าของอย่าจิ้มเขาเด้อ
แม
เอาบ่
่น
คือสิดีใจหลายเนาะ
ถิ่มเด้
แหง
แม่
โอ้ย
อยู่ที่ดอก
เนาะ
ก็ดีใจตัวเนาะบ่เคยกินก็สิกินซะตัวบ่เคยเต้นก็สิเต้นบ่เคยเด้า
แม่ปลากับใหญ่เพิ่นบ่เคยปอก พ่อเคยปอกผู้ชายเตีย
มาอยู่บ้านน้ำไอ้บ่ถิ่ม
ก็สิเด้าเศร้าเด้าเด้าเด้าซะตัวลูก
ใหญ่
เอ้ยแม่ก็ได้
เคยได้ผัวแล้ว
ยิ งปืนนัดเดียวได้นกสองตัวบ่แม่
เด้อได้ก็ให้อยู่นำกัน หักกันแพงกันเด้อน้องหลาเด้อ
ปากคันจังสั้นนะ
ใหญ่ จ้าแม่ป้า เด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ
โอ้ย
ป้าด
ค่อยลบเกือบบ่ทันดิแม่
ลูกไผ่แม่คือคักแท้ผู้นี้
มันติดได้ผู้ใดบัดที่นี่แม่มันคือบ่เป็นจังซี่
กะเคี่ยวได้ย้อนแม่ป้านี่ล่ะ
ป้าคันจังสั้นนะ
แม่ป้ากับป้าเคี่ยว
เฮาก็เข้าไปพักผ่อนซะก่อนเนาะ
ตี้ ปะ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  จักหน่อยมันก็คำมันสิบ่เห็นหุงเฮ็ดกินเด้ลูก
ป้าไปกันเถอะ ไปพักผ่อนซะก่อนเนาะ
แม่ป้า
แม่น
อายเพิ่นคือบ่ว่างมือล่ะ
ไปกับไปแม่ไอ้คำหอม
เอ้ยคักเนาะ
สาคอนใส่ในวังกวง คือปวงชนมาล้นอ่าง ใจนางเติมพลังเห็นแฟนนางบ่เคลื่อนใหญ่มิใช่ล้อมเป็นมอมมน
ไม่ยังเป็นจังซั่น
อดสารอจนว่ารุ่งหอดย้ำหงจังลานี
อยากกินบักซิดาที่
พ่อแม่มีใจคิด
เอาไม่ยัง
เมตตากุณาน้อย อดกินก่อให้ของคอยทา
คือหยังนี่ล่ะ
ย้ำน้ำฝนลงมาลาสิวมอ่อนลงตอนลี
โอ้ที่ คือบ่เคยเลย
น้ำไหลต่อลงลำชีความปราณีชาวพี่น้องยังคล้องข้ากะว่าใคร สักกุณาง้อยงาไม่อาศัยหอมบัดลมฝน หมอลำจนบ่มีแฟนเป็นแวนแง่งถูกแรงเศร้า อันว่าเท่าบ่มีตนคือคนจนบ่มีคู่ นี่ละหนอเพิ่นว่าหมอลำมัว มันเอาแน่บ่ได้ บาดคือไม่ว่าอวยลม นี่นอ ป้าแม่ป้าป้า
นะไปกันเถอะดวงใจ
แม่ป้าไปกันเด้อสิไป อ้าอ้าอ้า
บนเวทีมีแสงไฟส่องหน้า งามเหมือนดาราที่เขาว่าดังๆอยู่เวทีเหมือนไม่มีความลางมีเสียงตึงตังมวนซื่นโฮแซวความจริงแล้ว หลังเวทีสุดคมผสมความรักเราแต่ข้าวที่ผ่านมา ไฟส่องหน้าแสดงตามีสุขคือบอกเคยมีทุกข์อยู่ในใจน้อง อย่ามองเป็นของไร้ค่าอย่ารักแล้วลาพี่จ๋าจงฟัง อย่ามัวแต่เดินหันหลังคำว่าสั่งสั่งอย่าได้มีอย่าได้มี อย่าเห็นเป็นสิ่งต้อยต่ำอย่ามองหมอลำว่าเป็นคนไม่ดี เล่นแสดงอย่างมีศักดิ์ศรี ไม่ใช่โสเพณีหากินตามซอยยังคอยอาย คอยอายให้หวนมาเพื่อเขาคิดเห็นคำที่เว้าแต่ข้าวที่ผ่านมา เมื่อนี่นาสิขอห่างนี่ไกลนี่ให้ไกลคนลวงบ่ห่วงน้ำพ่อน้อย
เปิดเพลงหมุนมารับฟัง เปิดเพลงหมุนมารับฟังไกลสอนนี้ยังเป็นหมอลำใหม่ ชื่อเสียงยังไม่ดังไกล ชื่อเสียงยังไม่ดังไกล ฝากขอมาลัยจากใจแฟนเพลง บรรเลงร้องกล่อมออกมาบรรเลงร้องกล่อมออกมาหลายคนหลายหน้าแฟนจ๋าขอบคุณเก็บไว้เพื่อระลึกบุญคุณ เก็บไว้เพื่อระลึกบุญคุณมาลัยหอมกลุ่นเธอทุนสูงล้น แม่ดอกมาลีรักพี่ได้ไหมหน้ามนเห็นใจหมอลำคนจน เห็นใจหมอลำคนจนอย่ามัวนั่งบนเรื่องความรักเลย พี่นี้ก็ยังเคย พี่นี้ก็ยังเคยกลุ้มใจไหนเอ่ยจะเท่าความรักหากอกซ้ำยาถลำเลยอุ่นคืนอยู่ไปต้องอุ่นใจเศร้าเก้าหมองฟังเทปรองก่อนพี่ลำเดินเอินขอความเห็นใจแด่แฟนทางบ้าน เอาเสียงตาลหวานหวานออกข่าวเอาเสียงตาลหวานหวานออกข่าวเปรียบจังดาวอยู่ฟ้าแสงจ้าบ่มี คือดังพี่ขาดที่อาศัยขาดมาลัยแฟนแฟนเป่าแป้นเยินเกิน โอ้เธอหมุนขึ้นเข้ามาโอ้เธอหมุนขึ้น
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล 0% นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก 25 ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข 089 200 9988
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่
เข้ามาวิทยุหันหน้ามารับฟัง เพลงพี่นี้เป็นผู้ บรรเล พี่นี้เป็นผู้บรรเลงจะร้องเป็นเพลงกล่อมให้คลายเหงา เบาๆหน่อยนะคน ดีเบาๆหน่อยนะคนดีเสียงลำของพี่อาจไม่ถึงใจ แฟนแรงใจ ยังไม่นาแน่น แรงใจยังไม่นาแน่น ขอฝากแฟนๆไปตามสายลม สุมย่อยองย่อยองไก่สอนให้เนี่ยขึ้นอยู่ไปพี่แย่ตายแท้แน่นอนว่าอยู่ซ้อนเข้าห่วมชายขาเป็นบุตรตาคนหลังหนังเฮือนนอนใส่ ขอเป็นไม้ในเฮือนจากยางขอเป็นไม้ในเฮือนจากยางสิเป็นขางก็ได้ขอแต่ให้อยู่น้ำ กล่าวคำมาแล้วมากมายกล่าวคำมาแล้วมากมายขอแฟนจงได้เห็นใจ สักคนเสียงร้องก้องทั่วตำบล เสียงร้องก้องทั่วตำบลรับคนน้องใหม่ไว้ในวงการหวานหวานเว้า หวานเว้า สาบานเจ้าพ่อขอเอาเสียงน้อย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 ลอยขึ้นกระทบหู ให้เพิ่นหูไปทั่ววงการให้เพิ่นหู ไปทั่ววงการไก่สอนมาวอนวาน กล่าวขาน เด้อแฟนอาย
โดดตึกใครว่าไม่ตาย เสียใจฆ่าตัวตายแสนโง่ เสียตัวแล้วมาร้องไห้โฮตักตายแสนโง่โถช่างคิดผิดทาง โถใครในช่างใจดำทำไมเจ้าช้ำรักกำอับปางจากตายเสียให้หมดทางหยุดคิดเถิดนางหนทางไม่มืดมนใช้ใดเจ้าเขาทำปีปน ใช้ใดเจ้า เขาทำปีปนเกิดเป็นคนยาท้อ ถอยน้อยโยใจ คิดว่าได้ ท่านนกท่านกาสนองตัณหาอารมณ์หมู่คนมานลายขายยังนาบ่แม่นไปคอยาทำเขามาตัวเฮาเลี้ยงตัวอยู่ใดให้เขาเว้าสร้างตาม เขาและน้ำมีอยู่พอกินแม่นทรัพย์สินบ่มีหลายแต่บ่อดตายเด้อ ร่างเธอถูกคนใจมันประหัตประหารเขาพลานไปชม เพราะความหลงกามารมณ์แต่ใจจำคมลืมมันเถิดนาง คิดไปให้เสียดายชีวาเกิดมานั้นหนาใช่ว่าง่ายง่าย พ่อแม่เราเลี้ยงกว่าใจใหญ่สิ้นเปลืองเท่าไรกว่าจะได้เป็นคน หน้ามนมองมนทำไม คิดว่าทานไปเป็นกุศลคนสาม ถึงเธอถูกลวงของห้ามถูกคนต่ำซ้ำมันขย้ำตามที ยังมีคนที่ดีรักจริงพร้อมปลอบใจหญิงอย่าคิดทางสั้น ความตายใช่ว่ายึดมั่นอย่าคิดสั้นๆเพื่อนี้ความจริง ทุกสิ่งอยู่ในโลกนี้เกิดแก่เจ็บมีตายเป็นผีทุกคน ทำดีย่อมดีท่วมทน ของความเป็นคนสู่ชีวิตต่อไป จงอยู่อย่างผู้ชนะหากตายน้องจะเป็นผู้ปราชัย รอดูคนสามตายวันใด น้องได้รับชัยเอ็นวันตายคนเลวเปลวความชั่ว ดวงตัวเหิมเปลวความชั่วดวงตัวเหิม วันใดเผลอถูกตอบยิ่งเป่าแน่นอน โลกมีคอนความดีอยู่เหนือเลวเปลวโลกีมีรับผู้ที่ทำกรรมชั่ว ตัวของน้องยามนมองให้จมไผ่มันมาหลอกต้ม คงได้รับกรรม ทำก่อไว้ไฟแห่งอเวจีคงสิมีมาเผาผลาญ พวกหมู่มาร มันลวงหลอก วันนี้ขอให้สมหวังวันนี้ขอให้สมหวังสุขขังพลังเถิดน้องพี่เกษมเป็นปีให้พัดสุขีมีใจขอให้ทานสดใสสมหวังตั้งใจอ้อยในมโนขอให้ทานสุขโขมีตึกหลังโตนั่งโซสบายมีตึกหลังโตนั่งโซสบายมีเงินหลายเป็นล้านงานเดินเด้อละเงินก่อคองแนวจองห้องยามาอยู่ไกลให้ไปพ้นเปิ้นผู้ฟังสุขสมหวังเด้อสู้แฟนคู่ก็ให้เด่นเป็นทหารเด้อกะให้กาดำนาละกะหมู่ว่าเสายามีเงามีงูวังขวงไผ่เด้อให้เจ้าห่างอย่างน้ำทางให้พอหอแบงแรงเศร้านั่นละให้ซึ่งบ้านสำราญเถิดแฟนผู้ฟังสำราญเถิดแฟนผู้ฟังไว้พรมายังพระลังสุขีจงสู้ขวดอาตาปีสุขสมเลยดีเถิดพี่น้องไทยวันน่าสดใสเอ้ยหัวใจชื่นบานขอให้มานเงินชัยวิทุนไว้ใช้ความให้จงผ่านในตำรวจรักษาหมู่บ้านเสือพานพออมห้องทหารราชชักอันให้มีนามวนอาสาให้แข็งอาสู่เพื่อลูกหักเนื้อนอละแม่นหักบานพระละคำนละแม่นใส่สู้บรรดาครูมีขันเงินเดือนพันนั่นก็ให้เลื่อนเป็นสาเหมือนเด้อขอให้เลื่อนขึ้นไปเรื่อยอย่าละถอยพวกชาวนาอย่ามีดอยชาวไห้กะคือกันทำสวนมันให้เป็นดีตัวแต่งยามีบงพวกคุณลุงคุณป้าหาเงินเด้อขึ้นแต่ก่อนค่าให้ของเด้อขายให้ของให้คนยองนละวาแต่ดีอ้อยพี่ให้สองกองเทอบอพี่ให้สองกองเทอบอขายมันขายปอ เอาอกมา ทอน
คำพูดไม่น่าสรรเสริญคำพูดไม่น่าสรรเสริญเขาว่ายิ่งเดินผิดทางว่าเป็นการลงรังลงปีกลงหางลงทางตัวเองทำให้ใจคุณมัวลงคิดว่าตัวนั้นเป็นอะไรยิ่งกว่าเสือใช่ไหมมาหลอกยิงไปให้ตายทั้งเป็นและมาหลอกยิงไปให้ตายทั้งเป็นกระเด็นไล่กาหลงรัง กระเด็ ไล่กาหลงรังหลงปีกหลงหางหลงทางใช่ไหมคารมผู้ชายจังไร คารมผู้ชายจังไรมาหลอกยิงไปให้เดินผิดทางมาหลอกสาวนางให้จนลืมตัวมองมัวลืมตัวลืมบ้านมองมัวลืมตัวลืมบ้านสันดานลำเจ้าเมนบอ มาขอรับสมัครรักใคร ใจนั้นบ่เที่ยงธรรมถ้าลำเราหัวใจไปแล้วถ้าลำเราหัวใจไปแล้วยังมีแซวมาซ้ำมาเติมลืมว่าแม่เป็นยิ่งสันบอนออายสร้างบ่จำหน้าผู้ชายตัวเมียคือเจ้านะผู้ชายตัวเมียคือเจ้าให้แน่แต่เอาหอยมีให้กังเอามาใส่ดังให้ดมพอม
น้องนี่เป็นสาวหมอลำน้องนี่เป็นสาวหมอลำชีวิตชอกช้ำไม่มีใครสนตัวน้องเป็นสาวคนจนตัวน้องเป็นสาวคนจนและจะมีใครสนหรือไม่ละใครเราจะเผลอใจมาจับจองโอ้มอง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 โอ้มอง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 ใครเขาไม่มองไม่ยุ่งไม่สนเสียทีที่เกิดมาจนเสียทีที่เกิดมาจนสุดแสนจะทนเกิดมาได้การโอวาสนาไม่มีใครจองหมายปองเธอคุณหมายปองหมายปองเธอคุณหมายปองถ้าอยากจับจองให้เร็วไวเถิดนะเรื่องของราคาไม่เกี่ยวดอกนาค่าดองมาเถิดมาจับจองน้องขอรับรองด้วยความยินดีให้แต่ว่าเป็นกันเองสนุกครื้นเครงของวันวิวาสนุกครื้นเครงของวันวิวา วาสนาสาวนะมันหน่อยวาสนาสาวนะมันหน่อยบ่หวังเราคอยสู่เพิ่นกันเพิ่นสิรับเอาเงินได้จัก9 ล้าน9 ล้านเอ้ย9 ล้าน9 ล้านคนผีบ้าแม่นขี้หลังบ่ตั้งใจต่ออีหยังดอกพี่บ่หวังเราคอยหัวใจช้ำใจช้ำใจช้ำหัวใจช้ำ
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล 0%นนอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก 25 ชนิด ที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข 089 200 9988
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่